These chains cannot keep me down.
ตายตายตายมันตายโหชิบหายละ
Enemy.
โอเคไม่น่ารอดแล้วดูตรงละ
Defeated. Enemy double kill.
ที่หาละ โอ้โห โอเค
Defeated
ถอย
enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายมึงตายมึงตายมึงตายเอ้ยแม่งเอ้ย
My people and I.
You have
ยาตัวรอดโอ้โดนเหรอ นี่เนี่ย
Has been defeated. An ally has been defeated.
ใจเย็นใจเย็นไม่มี skill เล่นไม่มี skill ไม่มี skill
Enemy has been defeated.
กลับแล้ว รอแป๊บ เฮ้ยเรียบ เวทวะ มันเวทไม่เอาเคลียร์คลิปไปครับ โอเค
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
No mountains are too high to climb.
ปวดปากโอ้ปวดปากนิดนิดหน่อยไม่เป็นไรโอ้ล่างโดน เฮ้ยกิวก่อนช่วยเพื่อนดิสวยดิ
An enemy has been defeated.
แล้วกูไปไม่ทันแน่เลย ไปแล้ว
My wings grant my
An ally has been defeated.
I hope.
เฮียกูจะบินซะหน่อย
รวมตัว ถอยก่อน
โอ้แม่งจะตายห่าหมดแล้วโอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโอ้โอ้โอ้มาดิกูเห็นแล้ว
Dragon has been defeated.
สวย
This is the source of the mayhem.
เจอบินไปดิห้าเขาตรงห้าเขาแตกอ่ะ ใจเย็นใจเย็นคิดได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่สู้ไหวอยู่สู้ไหวอยู่ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าไปเล่นอย่ามันอย่าไปเล่นไม่ รอเขา5 วิรอเขา5 วิ นี่มันอยู่นี่ อยู่ตรงนกนี่
These chains cannot keep me down.
ตายตายตายมันตายโหชิบหายละ
Enemy.
โอเคไม่น่ารอดแล้วดูตรงละ
Defeated. Enemy double kill.
ที่หาละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนกลางๆเขาอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
บ้ามันจะตีแทง แต่เก็บแวนมาได้อะครับผม นี่เลียห้าอย่างวะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
บนกลับไปบนนะ โอ้โหโตโร่อยู่ก็เปิด
My wings grant my people and I hope.
ไม่มีเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนถอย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 
Is at my command!
An
เออเอาดิ
has been defeated.
เออสวย
Double kill.
The wind cometh!
หลุดคือ ป้อมดิป้อมได้ไหม ตายไหม เฮ้ยเดี๋ยวลุกน่าจะมานะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เดินกลับบ้านเลยเดินกลับบ้านเดี๋ยวบ้าไปให้ไกลๆ อย่าอยู่ในป้อมทางนั้น
These chains cannot keep me down.
เดี๋ยวครับไปกันฮะ เฮ้อลิเลียเลือก เนี่ยเว้ย
An ally has been defeated.
กำลังไป
เปล่าเปล่าล่างหน้าแตกว่ะ
Those who are high above
เลือดเหลือน้อยแล้ว
do not hear the cries we abandon.
อะไรลุก อะไรลุกมึงปรับมาแล้วยังไง
Ultimate.
ยังแครี่ยังช้าอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห โอเค
You have defeated an enemy.
ถอย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เขาไปล้วง carry ข้างในแล้ว อ่ะกูแค่หลอกมึงเฉยๆลุก
Cypher!
อะไร ทำอะไรครับน่ะ
An enemy has been defeated.
I will finish what I started.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยฝากกันหน่อย
ฝากดูแลป้อมด้วย
The wind is at my command!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
The wind cometh!
เฮ้ยอ๋อโง่นะ
Cypher! These chains cannot keep me down.
ระวังระวังอยู่หลังมอทอสไประวังซ้ายนะระวังซ้ายระวังซ้ายลุกซ้ายน่าอยู่แถวนี้ ไปอยู่ครับไปอยู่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 
I will finish what I started.
ลองซ้ายเดินขวา ไปชิดขวาไป ไม่ทันนะเนี่ย
Dragon and Slayer
ยิงหน่อยยิงหน่อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หมดตี้หมดตี้ยิงเลยยิงเลยโอเค
An ally has been defeated.
สวยป้อมเฮียป้อม
Shut down.
มันอยู่ตัวเดียวมันเลือดโลมันโลมันโลปล่อยบนเลย
ถูก
Kill.
ดัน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 คลิปเข้าแล้วเข้าเลยนะเดี๋ยวนะ
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ยังใจเย็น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 เอาแถว
Your tower has been destroyed.
แล้วยิงเลยยิงป้อม ป้อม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 สวยครับสวยเลยสวยเลยถอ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 ยไม่ได้ไม่
These chains
ได้
Team has destroyed a
cannot keep me down.
มาตีรันนี่มาตีรัน
tower. Your tower has been
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปเปิดดับไปเปิดดับปล่อยนั่นไปปล่อยแวนไปปล่อยแวนไปตีเลยตีเลย
destroyed.
The wind cometh!
เฮ้ยอย่างอยู่นี่ป่ะ
โจมตี Dark Slayer
ยิงรอบนอกเธอยิงรอบนอก
I will finish what I started.
โอเค
This is the source of the
ในวงใน วงเปล่าวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
mayhem.
จะบอกนะเอาอะ มาแล้ว ใจเย็นนะเคลียร์ในป้อมพอเคลียร์ในป้อมพอเดี๋ยวรอนี่เรามาดัน แต่มันน่าได้อยู่มันไม่มีคีปนี่ นี่เรียนนี่เรียนอยู่บนเดินนี่ซ้าย
No mountains are too high to climb. The wind is at my command!
ไอ้นั่นหาย วะปลาหายวะ มาซ้ายชิดแถวซ้ายซ้ายไป เขายังไม่รู้ป่าเลย ไอ้ป่านี่โอเคอยู่ตรงนี้เยอะเยอะ
โจมตี โฮโร
ระวังระวังระวังไว้ยิงเดียวยิงนั่นแหละนั่นแหละตอนเริ่มมัน แล้วกูไปแล้วจังหวะนี้ แล้วกูไป
An enemy has been defeated.
แหละ ขี่เข้ายิงป้อมนะ
Ultimate. Shut down.
ผมไม่จะตายอยู่แล้วทีนี้ไอ้ป้อมป้อมป้อมสวย
Your team has destroyed a tower.
จบได้ปะจบได้ปะ จบได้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 อยู่จบได้อยู่ จบได้ป้อมป้อม
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายมึงตายมึงตายมึงตายเอ้ยแม่งเอ้ย มันกลับมาฮิวเลือดละ เอ้ยหลุดเฉยหลุด position
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
บินกลับแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย กำลังไป
My wings grant my people and I hope. Cyclone! The wind cometh!
โอ้มันน่าจบมากนะ เดี๋ยวมันอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวเช็คให้
No mountains are too high to climb.
เห็นแล้วเห็นแล้ว บนมันอยู่บนจาเมีย
โจมตี ลิลีนา
The wind is at my command!
ต้องรอมันแปลงร่าง
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ได้แปลงร่างนี้เลย
My wings grant my people and I hope.
มันแปลงแล้ว กูที ยิงห่าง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 
An enemy has been defeated.
ยิงห่างยิงห่าง ยิงยิงเลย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 
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยมันปล่อยมันยิงยิง
Cyclone!
โจมตี โจมตี Dark Slayer
ช่วยเพื่อนยิงหน่อยยิงวงนอกนะระวังอย่าไปเห็นวงไหม
My wings grant my people and I hope.
โอ้มันอยู่บนหมดเลยเว้ย
An ally has been defeated.
ตานิดไงป่าตายไม่เป็นไรอย่าเอาล่างอย่าไปเล่นล่างเอา ได้ไหม
The wind is at my command!
Dark Slayer has been defeated.
This is the source of the mayhem.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เย็น เพื่อนบุกด้วย บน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 ไปแถวบน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยลุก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 เอาดูดิ
These chains
โจมตี
cannot keep me down.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อะไรลิเลียไปไหนละลิเลียเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยนั่นแหละนั่นแหละยิงเลยยิงเลย
Double kill.
ยิงได้ยิงหน่อย
Shut down.
โจมตี
An ally has been defeated.
เออแวนแม่งลูกเก็บหมดเลย
An ally has been defeated.
สี่ตายสี่เกินหนึ่ง <laughs> จะเลยละทีนี้ ดาร์ก
รวมตัว
ดาจะเกิดเลยนะประเด็นไม่
ถอย
ถอยไม่เอาถอยไม่จากวงเนี่ยวงมันเปิดตา
Cyclone!
เคลียร์คลิปหน่อย
The wind cometh!
เพื่อนโดนด้วย
My wings grant my people and I hope.
ย
You have defeated an enemy.
าตัวรอดโอ้โดนเหรอ
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ย
An ally has been defeated.
ใจเย็นใจเย็นไม่มี skill เล่นไม่มี skill ไม่มี skill
Kill. An enemy has been defeated.
The wind cometh!
You have defeated an enemy.
ก็ไม่มี skill เล่น
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has appeared.
skill ulti เขามันมาช้า
Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จบได้แล้วเปล่าวะ
โจมตี
จบไม่ได้หรอก ไล่ล่างทำไมวะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตี กำลังไป
เฮ้ย
รวมตัว
Enemy onslaught.
เราดูป่าดิโอ้โห
Do not hear the cries of the abandoned.
ด้านล่างให้ เล่นหน่อยเล่นหน่อย
Down.
เล่นหน่อยเล่นหน่อย แวนจะตายแวนจะตาย ยีเผายีป้อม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 
An enemy has been defeated.
เข้าไม่รอเพื่อนนะมันอะ
Victory!
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you Never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a